ข่าวแรกของเรามาที่สาวเชียร์ฑิฆัมพรกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ที่ออกมาประกาศชัดเลยว่าเธอเนี่ยไม่ใช่ดาราสาวที่ท้องใกล้คลอดอย่างที่เป็นข่าวนะคะ แล้วก็มีการพูดดักก่อนจะเข้าห้องผ่าตัดด้วยบอกว่าผ่าเข่านะจ๊ะไม่ได้ผ่าคลอดค่ะ หลังจากเกิดอุบัติเหตุขณะออกกำลังกายนะคะ จนทำให้เอ็นไขว้คู่หน้าเข่าเนี่ยขาด แล้วก็หมอนรองเข่าฉีกค่ะสำหรับนางเอกสาวเชียร์ฑิฆัมพรล่าสุดเจ้าตัวก็เข้ารับการผ่าตัดตามกำหนดนะคะ ซึ่งสาวเชียร์เนี่ยก็โพสต์ขอกำลังใจจากแฟนๆ แถมยังพ่วงท้ายด้วยการเคลียร์ประเด็นร้อนนะคะ กับข่าวลือเรื่องดาราท้องใกล้คลอด ซึ่งก็มีชื่อของสาวเชียร์เนี่ยโดนโยงไปด้วยค่ะโดยเจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าผ่าเข่าไม่ได้ผ่าคลอดนะจ๊ะ ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนสงสัยนะ เราร่วมยินดีกับเขาก็พอไม่ต้องอะไรกัน ซึ่งสาเหตุที่มีชื่อของเชียร์เนี่ยโผล่ขึ้นมาจากการทายของชาวเน็ตนะคะ ก็เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเห็นแฟนหนุ่มบิ๊กธนพล ดูเหมือนจะดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษค่ะ ซึ่งก็น่าจะมาจากที่สาวเชียร์เนี่ยเจ็บหัวเข่าจากอุบัติเหตุซะมากกว่า